สวัสดีครับเทรนเนอร์วิกนะครับ ขอต้อนรับสาวๆของผมเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับ วันนี้มีเรื่องราวเซ็กซี่แต่ก็เป็นประโยชน์กับสาวๆหลายคนมาฝากกันนะครับ ในหัวข้อที่ชื่อว่า เมื่อจำเป็นต้องกลืนน้ำรักนะครับ อันนี้ผมโดนผู้หญิงถามมาเยอะมากนะฮะ วันหนึ่งบอกเลยว่ามีมากกว่า 5 คนนะครับที่ถามในหัวข้อนี้มาว่าทำไมผู้ชายถึงชอบให้เรากลืนน้ำของเขาคะทำไมผู้ชายชอบขอให้หนูกลืนน้ำของเขาคะทำไมแฟนหนูชอบบังคับให้หนูกลืนน้ำของเขาคะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ่ะก่อนที่จะไปรู้ว่าเราจะทำยังไงที่เราจะเอาตัวรอดจากเหตุการณ์นี้ไปได้หรือทำไปได้อย่างที่ตัวเราไม่ต้องฝืนใจหรือถูกบังคับเนี่ยนะฮะผมจะบอกก่อนแก้ไขปริศนานี้ก่อนว่าเหตุผลที่ผู้ชายชอบให้ผู้หญิง กลืนน้ำของเขาลงไปเวลาคุณไปทำ oral sex ให้เขาเนี่ยฮะ ผู้ชายส่วนใหญ่มักจะรู้สึกดีนะฮะอย่างตัวผมเนี่ยผมยกตัวอย่างตัวผมเองเลยนะและที่ผมคุยกับเพื่อนๆของผมที่ผ่านมาจากประสบการณ์ชีวิตผมเนี่ยนะครับผู้ชายส่วนใหญ่มักจะรู้สึกดีเวลาที่แฟนของเราหรือผู้หญิงของเราเนี่ยเวลาทำ oral ให้เราแล้วจนกระทั่งถึงจุดสุดยอดแล้วพอกลืนน้ำลงไปเนี่ยมันเหมือนเราได้รับการยอมรับรู้สึกว่าผู้หญิงเนี่ยเขาไม่ได้รังเกียจเราเขารู้สึกเราจะรู้สึกว่าเขารักเราเขาถึงทำแบบนี้ให้เราเขาถึงกลืนน้ำรักของเราลงไปอันนี้เป็นความคิดของผู้ชายอย่างผมแล้วก็คนที่ผมเคยถามมานะฮะและคนที่ผมคาดว่าน่าจะเป็นคนส่วนใหญ่ที่เป็นผู้ชายที่เป็นแฟนคุณเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่น่าจะคิดเหมือนกันแบบนี้คือการที่ถูกกลืนน้ำรักเนี่ยมันเหมือนการถูกรักการได้รับการยอมรับแล้วก็ภาพที่เห็นเนี่ยเอาจริงเลยนะภาพที่เห็นเนี่ยมันเป็นภาพที่กระตุ้นสายตาทำให้เกิดความตื่นเต้นแล้วมันทำให้เกิด อารมณ์ทางเพศที่มันพุ่งพล่านมากกว่าเดิมนะครับอย่างตัวผมเองเนี่ยบางทีถ้าสมมติมีใครทำแบบนี้ให้อ่ะมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยไอการเบิ้ลรอบ2เนี่ยมันมาได้เร็วขึ้นเพราะว่าเราตื่นเต้นกับภาพตรงหน้าแล้วมันถูกกระตุ้นให้เรายังมีอารมณ์ทางเพศต่อเนื่องและสามารถทำกิจกรรมทางเพศได้ต่อเนื่องไปอีกทั้งที่เราเสร็จไปแล้วครั้งหนึ่งนะฮะมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับข้อเสียก็คือผู้หญิงหลายๆคนเลยจะรู้สึกไม่ชอบ จะรู้สึกรับไม่ได้กับกลิ่นคาวของไอ้น้ำจากผู้ชายเนี่ยนะครับน้ำอสุจิเนี่ยนะครับบางคนก็อาจจะกลัวว่าเฮ้ยจะติดโรคหรือจะอะไรหรือเปล่าก็เหมือนที่ผมเคยสอนมาในหลายๆคลาสใน Secret Room แล้วว่าคุณต้องมั่นใจว่าแฟนคุณไม่ได้เป็นโรคติดต่อทางสารคัดหลั่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเชื้อ HIV นะครับโรคที่ติดผ่านเชื้อไวรัสทุกตัวเลยนะครับมันมักจะติดผ่านสารคัดหลั่งนะครับรวมไปถึงไอ้พวกโรคผิวหนังบางชนิดอย่างเช่นพวกเริมพวกหูดพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราต้องมั่นใจว่าเขาไม่เป็นโรคพวกนี้แล้วเราจะถึงจะใช้ปากให้แฟนของเราได้นะครับดังนั้นสาวๆต้อง ระมัดระวังตัวในระดับหนึ่งอะแต่ถ้าคุณบอกว่าแฟนคุณซื่อสัตย์มีคุณคนเดียวไม่เคยนอกใจแล้วก็เป็นเซ็กที่มัน safe sex โดยที่คุณสองคนเนี่ยต่างไม่เคยนอกใจกันและกันเนี่ยถ้าคุณสามารถใช้ปากได้แล้วคุณสามารถกลืนสิ่งนี้เข้าไปได้เนี่ยมันก็จะเป็นข้อดีกับตัวคุณเองที่มันจะทำให้ผู้ชายคนนี้เขาอาจจะรู้สึกรักคุณมากขึ้นหรือผูกพันคุณมากขึ้นด้วยไอ้การกระทำเหล่านี้อาจจะ ง่ายสำหรับบางคนแต่สำหรับบางคนมันอาจจะยากมากๆวันนี้ผมเลยเอาข้อมูลมาช่วยสาวๆที่รู้สึกว่ามันยากมากๆรู้สึกรังเกียจไอ้น้ำนี้หรือไม่ชอบกลิ่นของมันเนี่ยนะฮะ อันแรกเลยนะขั้นการเตรียมการพื้นฐานนะผมอยากแนะนำให้คุณพยายามบังคับให้เขากินไอ้ผลไม้ที่มีกลิ่นหอมเป็นประจำก่อนอย่างน้อยๆสัก1สัปดาห์เพื่อที่มันจะไปปรับไอ้กลิ่นของน้ำเนี่ยให้มันน้อยลงโดยเฉพาะไอ้พวกสับปะรดนะฮะจำไว้เลยนะครับสับปะรดแอปเปิลนะฮะทั้งเขียวทั้งแดงนะครับกีวีสตรอเบอรี่อะไรพวกนี้แตงโมนะฮะไอ้พวกอย่างเงี้ยพวกผลไม้ที่มันมีกลิ่นหอมเนี่ยมันจะไปทำให้ลดกลิ่นคาวจากตัวน้ำอสุจิของผู้ชายให้กลิ่นคาวมันน้อยลงนะฮะไม่ได้ว่าทำให้หวานหรืออะไรเงี้ยนะครับแต่มันจะทำให้กลิ่นคาวที่บางทีผู้หญิงได้กลิ่นแล้วมันรู้สึกคลื่นเหียนเนี่ยมันหายไปอันนี้คือ step ที่1คือเตรียมการไว้สัก5วันสักอาทิตย์หนึ่งก่อนที่คุณจะกลืนให้เขานะฮะ step ที่2คือเวลาที่ผู้ชายถึงจุดสุดยอดเนี่ย นะครับถ้าคุณไม่อยากรู้สึกคลื่นเหียนหรืออาเจียนออกมาหรือรังเกียจเนี่ย พยายามเวลาตอนเขาเสร็จเนี่ยพยายามให้ส่วนหัวเนี่ยมันเข้าไปลึกที่สุดนะครับอย่าให้มันโดนลิ้นนะครับเพราะว่าอวัยวะของคนเราเนี่ยที่มันจะทำให้เกิดอาการคลื่นเหียนและเป็นอวัยวะที่ใช้รับรสชาติสำคัญคือลิ้นของเราลิ้นของคนของมนุษย์ทุกคนเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะไอ้ตรงส่วนโคนลิ้นเนี่ยนะฮะสมมุติถ้าคุณเขาปล่อยในปากคุณแล้วมันอยู่ในช่องปากที่มันจะสัมผัสลิ้นเต็มๆเนี่ยไอ้รสชาติของผู้ชายแต่ละคนเนี่ยมันก็คงไม่เหมือนกันหรอกครับขึ้นอยู่กับสุขภาพเขาด้วยอาหารการกินด้วยเขาดื่มเหล้าเยอะกินยาเยอะเทควิตามินเยอะหรือเปล่ายิ่งถ้ากินเหล้าสูบบุหรี่กินวิตามินเยอะหรือกินเวย์โปรตีนเนี่ยบางทีมันจะทำให้ไอ้ กลิ่นคาวมันเพิ่มมากขึ้นหรือมันจะอาจจะมีรสขมก็ได้นะฮะในบางคนนะครับดังนั้นสาวๆถ้าไม่อยากสัมผัสรสเนี่ยตอนที่ผู้ชายถึงจุดสุดยอดอันนี้ผมไม่ได้ทะลึ่งเลยนะมันคือทฤษฎีที่มันเป็นจริงนะฮะคุณให้เขาปล่อยเข้าไปลงคอไปเลยนะครับลึกอมฝืนอมลึกลงไปหน่อยนึงนะครับแล้วก็ปล่อยใส่คอไปเลยแล้วคุณก็กลืนลงไปเลยโดยที่ไม่ต้องให้มันสัมผัสหรือผ่านลิ้นอันนี้มันจะช่วย save ไอ้ลักษณะที่การที่คุณพอได้รับรสแล้วคุณเกิดอาการคลื่นไส้อยากจะอาเจียนได้อันนี้แก้ได้นะฮะอ่ะสุดท้ายก็คือสมมุติถ้าคุณไม่อยากกลืนจริงๆคุณไม่อยากกลืนแต่คุณก็ไม่อยากทำให้เขารู้สึกว่าคุณรังเกียจเขาหรือคุณรังเกียจน้ำรักของเขาเนี่ยนะครับมันก็มีวิธีการอันนี้จำมาจากหนังโป๊เลยหนัง AV นะครับหนัง AV ญี่ปุ่นฝรั่งเนี่ยมันจะมีช็อตที่บางทีนางเอกในนั้นน่ะ ปล่อยให้ผู้ชายเนี่ย เสร็จที่ปากนะครับเขาก็จะไม่บ้วนทิ้งแล้วเขาก็จะไม่กลืนลงไปแต่เขาก็จะแบบทำหน้าเหมือนเซ็กซี่นะครับและอ้าปากเผยอปากนิดนึงแล้วปล่อยให้มันค่อยๆไหลลงมาไหลลงมาไหลลงมาอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้มันก็เป็นเทคนิคที่คุณจะเอาตัวรอดได้ว่าคุณไม่อยากกลืนแต่คุณก็ สามารถทำให้สร้างภาพตรงหน้าเนี่ยเวลาผู้ชายเขามองลงมาเนี่ยแทนที่เขาจะเห็นคุณทำหน้าขยักแขยงวิ่งไปบ้วนทิ้งหรือคุณฝืนใจกลืนลงไปแล้วทำหน้าปูเลียนปูเลียนเนี่ยนะฮะแต่เขากลับเห็นภาพเหมือนใน AV ที่เขาเคยดูว่าอุ๊ยแฟนเราทำหน้าเซ็กซี่แล้วปล่อยไอเนี่ยมันไหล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 ออกมาเนี่ยนะฮะเทคนิคเนี้ยนี่ผมขโมยมาเลยนะจากคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า Fin Therapy นะฮะคอร์สนี้ผมจะสอนสาวๆอย่างละเอียดเลยถึงวิธีการที่คุณจะใช้ปากยังไงทำให้ผู้ชายถึงจุดสุดยอดแล้วก็แก้ปัญหาต่างๆเช่นปัญหาโดนฟันปัญหาอมลึกไม่ได้จะต้องใช้วิธีการไหนปัญหาที่แบบว่าทำยังไงให้ผู้ชายเสร็จด้วยการใช้ปากอะไรเงี้ยนะฮะถ้าคุณอยากแก้ปัญหาในเรื่องบนเตียงเรื่องอื่นๆด้วยนะไม่ใช่เรื่องใช้ปากอย่างเดียวนะคุณก็มาติดต่อผมได้ที่ไลน์นี้นะครับ @trainer นี่นะครับมีคอร์สออนไลน์มาถามได้เลยนะฮะชื่อว่า Fin Therapy นะครับคอร์สนี้จะเป็นคอร์สบำบัดเรื่องบนเตียงต่างๆทั้งผู้หญิงผู้ชายช่วยให้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ยถึงจุดสุดยอดแล้วก็แก้ปัญหาไอ้บทรักเก่าๆที่มันซ้ำซากจำเจเนี่ยให้ฟันฝ่าและผ่านพ้นไปด้วยกันด้วยดีนะครับรวมไปถึงใครที่มีปัญหาอยากปรึกษาในเรื่องบนเตียงเรื่องทางเพศเนี่ยนะครับทักมาที่ไลน์เดียวกันนี้ได้เลย @trainer นะครับผมกับทีมงานจะคอย support คอยให้คำตอบอยู่ตลอด 24 ชั่วโมงนะฮะแล้วก็ใครที่อยากซื้อคอร์สออนไลน์ก็ทักมาได้รวมไปถึงกลุ่มลับที่ชื่อว่า Secret Room Plus ด้วยนะครับสาวๆคนไหนยังไม่ได้เข้ากลุ่มนี้ผมบอกเลยว่าคุณพลาดนะฮะถ้าคุณเข้าไปแล้วเนี่ยคุณจะได้คลังความรู้จากผู้หญิงด้วยกันเป็นจำนวนมากเลยตอนนี้มีพันกว่าคนแล้วที่อยู่ในกลุ่มนี้นะครับมีหลายสาขาอาชีพหลายวัยนะฮะแต่เป็นผู้หญิงทุกคนนะครับแล้วก็ทุกคนก็ ถึงเวลาแต่ละวันเนี่ยจะเอาเรื่องราวของตัวเองหรือประสบการณ์หรือปัญหาของตัวเองเนี่ยมาตั้งกระทู้อยู่ในกลุ่มแล้วก็มีคนมาช่วยกันตอบแก้ไขปัญหาให้กันและกันนะครับเป็นสังคมที่น่ารักมากๆผมเข้าไปอ่านทุกวันไปแอบอ่านทุกวันมีความอบอุ่นมีความช่วยเหลือเกื้อกูลแล้วก็มีรุ่นพี่หัวโจกหลายคนเลยที่ความรู้ดีมากบางคนผมอ่านปุ๊บโอ้โหนี่เก่งกว่าโค้ชอีกนะเนี่ยเป็นเทรนเนอร์นี่ผมแบบยังไม่รู้เลยบางเรื่องโอ้โหผู้หญิงเขามีอะไรแบบนี้ด้วยอะไรเงี้ยเป็นกลุ่มลับที่สนุกจริงๆนะฮะสนใจก็ทักมาได้เลยนะฮะ LINE @trainer นี่นะฮะแล้วก็รายการ Secret Room ของผมตอนนี้ก็มีทุกวันเช่นมีทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลา 1 ทุ่มตรงเช่นเดิมนะครับแล้วก็ทุกวันอังคารนะครับ 4 ทุ่มผมก็จะมีไลฟ์สดที่ Facebook Club Gig นะครับ อย่าลืมติดตามรายการ Secret Room ของผมด้วยนะครับเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับแล้วเจอกันครับ
เวลามีบทรักคุณสัมผัสถึงคำว่าจุดสุดยอดหรือเปล่าครับคำว่าฟินเป็นยังไงเสร็จเป็นยังไงถ้าสาวๆคนไหนไม่เคยสัมผัสถึงความรู้สึกนี้ฟินเทอราปีมีคำตอบให้คุณนะครับ คอร์สใหม่ของผมคอร์สนี้รังสรรค์ขึ้นมาเพื่อให้สาวๆและคนรักของคุณ ได้นำพาบทรักของทั้งสองคนให้เสร็จจนถึงขั้นสุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนวดน้องเคในท่าต่างๆ ผมคัดสรรท่าทางในการนวดมากถึง 20 ท่านะฮะ รวมไปถึงเทคนิคในการใช้ปากทำ oral sex ให้ผู้ชายนะครับทำยังไงให้เขาถึงจุดสุดยอดคาปากของคุณนะครับ ในฟินเทอราปีจะมีกลเม็ดเด็ดพรายต่างๆ สาวๆ คนไหนที่เสร็จยาก เวลามีกิจกรรมรักเนี่ยจะนำพาตนเองไปถึงจุดสุดยอดได้ยังไงนะฮะ ผมรังสรรค์บทเรียนขึ้นมาให้สาวๆ รู้จักสัมผัสเล่นกับตัวเองนะครับ ทั้งจากการใช้มือ การใช้อุปกรณ์ของเล่นต่างๆ ผมจะสาธิตให้สาวๆ ดูแบบละเอียดชัดเจนทำให้ดูกันเลยทีเดียวนะครับ หรือแม้แต่ท่ารักนอกระบบนะฮะ ท่ารัก outdoor ในรถทำยังไง ในห้องน้ำทำยังไง ผมเอามาฝากกันในท่าต่างๆ ให้คุณได้นำมาบำบัดความรักของคุณ ให้มันสดใสซาบซ่านขึ้นกว่าเดิมนะครับ ปัญหาของคนรักที่เคยนอกใจแล้วกลับมามีเซ็กกันใหม่ไม่ได้นะฮะ จะแก้ไขยังไงให้คุณสองคนเนี่ยคืนดีกันแล้วและสามารถไปมีเซ็กกันได้เหมือนเดิม รวมไปถึงคู่รักที่ passion กำลังจะหมดนะฮะ มีวิธีการปรุงแต่งให้ passion มันคึกคักสดใสขึ้นมาใหม่ได้ยังไงนะฮะ ผมจะอธิบายในทุกบทเรียนทั้ง 10 บทเรียนเนี่ยอย่างละเอียดเป็นแบบฝึกหัดให้คุณทำไปพร้อมๆ กับสิ่งที่ผมอธิบายและสอนคุณนะครับ ถ้าสาวๆ คนไหนไม่เคยสัมผัสคำว่าถึงจุดสุดยอด ฟินเทอราปี จะบำบัดให้คุณเสร็จถึงขั้นสุดครับ แล้วเจอกันครับ